ครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับ ดูกันอีกคลิปหนึ่ง มาอยู่มุมนี้ครับ ทีมนี้สามสี่ตัว ลุมกันอยู่นะครับ ตะลุมบอลกันเลย โอ้จกปลาไหลเลยครับ ทีมเนี่ย เละเลย เล่นกันเละเลย ทีมโค้งสู่ครับทีมนี้ครับ ทีมบริษัทครับทีมเท่าแก่ใหญ่ฮะ ว้า สองร้อย ซี อี นะครับ พี ซี สองร้อย ซี อี ครับ สิบล้อครับ ไปได้ เล่นเวียงขี้เลียนมาให้กันครับ พุ่นนะเวียงมาตะพุ่นครับอืม เวียงต่อกันมาครับ โอ้โหงานนี้ <coughs> หามุมมอมอให้ไทยพี่น้องเบิ้ง ครบทั้งสามขั้นครับเนี่ย หกล้อถอดฝาครับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เวียงมาให้โคมาสุโคมาสุเวียงมาให้ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นะครับ <laughs> งงไหมพี่น้องสามคันนะครับเวียงทอยกันมานะครับเวียงส่งกันมาครับ โอ้สามทอดจังค่อยขึ้นฮอดรถดั้มครับพี่น้อง ครับเจออย่างนี้ก็ช้าหน่อยครับงาน รถไถเตรียมพร้อมนะครับโอ้ โจเฟอร์ไหมครับ ดีครับดากบ่เปื้อนเลยครับ อืม ทำความสะอาด ดีขนาดเลยครับ ตูดไม่เปื้อนเลย อีก โอ้ ครับ ใส่ได้ประมาณนี้ครับผม งาน ลื้องานหนองครับ โคมาสุ สองร้อยนะครับผม รุ่นเดียวรุ่นแรกนะครับ ที่เป็นรถสองร้อยที่เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับของโคมาสุนะครับ รุ่นนี้ครับผม ปกติโคมาสุครับถ้าเป็นรถสองร้อยนะครับเวทสองร้อยขึ้นไปเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องหกสูบนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหกสูบทั้งหมดนะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็น รุ่นแรกนะครับเป็นคันแรกนะครับเป็นตัวแรกเลยนะครับที่เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ โอ้อากาศร้อนครับพี่น้อง โทรศัพท์ก็ร้อนมันสิตัดแล้วนะ เออ จะพาไปดูรถแทรกเตอร์หน่อยครับแทรกเตอร์ ดี ห้า เอ็น ครับดัน เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ออกใหม่นะครับ ทีมนี้เป็นทีมของเถ้าแก่ใหญ่นะครับผมทีมของ ผู้รับเหมาใหญ่นะครับ รถจะมีแต่คันใหม่ๆเลยครับ สำหรับรถแมคโครครับ เอาทางโน้นก็เข้าแล้วครับ สิบล้อครับเข้าคู่กันเลยครับ สวัสดีครับผม คันนั้นถอยมาวะ <laughs> ถอยขี้ตมขึ้นรถดั้มเลย เอา ดู เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ ทำงาน